เหมือนลิ้นนกอ่ะ
เหมือนลิ้นนก
ลิ้นนกโห
จับตอนไหนเนี่ย
ที่
ไปจับลิ้นนกได้เหรอ
ที่บ้านเลี้ยงนกครับ
ที่บ้านเลี้ยงนกครับก็เลย
อ๋อ
อ๋อ
ชอบเล่นกับนก
โอ้ถึงว่า
โอ้ยกล้าจับลิ้นนกได้ไงพี่ไม่กล้าจับ
นี่ไงลิ้นนกกับไส้เดือนเนี่ย
เนี่ยลิ้นนกกับไส้เดือนเหมือนกันเลยอ่ะลองดู
เอาลิ้น
มันชอบอ้าปากค้างครับ
อ๋อ
เอาจับลิ้นนกลิ้นนกเร็ว
อ่ะจับลิ้นนกอ่ะลิ้นนกอันนี้คือลิ้นนก
เออลิ้นนกใช่เปล่า
เออเหมือนลิ้นนกไหมลูก
โอ้
อ่ะ
ต่อไปเป็นสถานีไส้เดือนนะลูก
กลัวพี่ว่าเป็นไส้เดือน
โอ้โหตัวเหมือนอะไร
เห็นไส้เดือนไหมเปล่า
ไส้เดือนลองจับดูก่อนอ่ะกล้าจับไหม
ไส้เดือนไม่สามารถกัดได้นะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจับดู
ไม่กัดมือคน
<laughs> ตัวมันนิ่มๆ
เขา
เยลลี่
ลูก
อ่ะ
ใช่เหมือนเยลลี่เลย
มันเยลลี่เหรอ
เหมือนเยลลี่เหมือนกัมมี่ไหม
สิ่งไหนที่ว่าเขาไม่ทำร้ายเราเราอย่าไปกลัวเราแค่ไม่
ใช่เขาไม่
อืม
ทำร้ายเขาก็พอ
ทำอะไร
ใช่
ไม่มีฟัน
ใช่ไม่มีฟัน
อือหือ
อ่ะใช่อ่ะเห็นไหม
ใจดีมากเลยนะไส้เดือนอ่ะ
พี่ก็ลองกัดพี่ก็ลองจับดูเห็นไหมไม่ได้กลัว
ผิงอันลองไหมคะ ลองไหม อ่ะต้องทำมือแบมือก่อน
อ่ะไปมือมาดู
นั่งลงนั่งลง
เอาเร็วเอาเร็ว
ลองดูก่อน
นี่คุณแม่ทำให้ดูแล้วนั่นไง
อ่ะดูคุณแม่
นี่ไงผิงเอาแบมือผิงอัน
เป็นยังไงคะ ผิงอันลองแตะๆก็ได้มันเหมือนเยลลี่ที่กินเลยมันหยุยๆลองดูสิ
เร็ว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 
เฮ้ยเละแล้วเละแล้ว
เหมือนกัมมี่ลูกเหมือนกัมมี่
โอ้แม่แอบเห็นว่า สีอาจจะเป็นสีม่วงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีสีฟ้าอยู่ตรงหัว
รู้ไหมเขาเพศอะไร
ใช่ เพศดูตรงไหนคะ
เพศเมีย
เขามีเพศผู้เพศเมียในตัวเดียวกันเลยค่ะ
โอ
ใช่
ใช่ผสมกันภายในตัวเลย
้ เป็นทั้งตัวผู้ตัวเมียในตัวเดียวกันพี่อันจับ
อ่ะ จับเลย จับเลย
แล้วก็
ดูไหมลูก
ลองจับดูก่อนไม่ต้องกลัวลองจับดูก่อน
ปากกับ ก้นทางเดียวกันค่ะกินทางไหนออกทางนั้น
อ่า เปาเป็นผู้ชายลอง
โอ
เลย
จับดูจับดู
้
ใช่
จับเลยไม่ต้องกลัวพี่ก็กล้าจับเห็นไหมจับเลย
เห็นไหม
เออเก่งมาก
แต่ไปเห็นไหม
น้องผิงบ้างน้อง
ถึงงานลองแตะไหมคะ
รักนกอ่ะ
ผิงบ้าง ผิงอาจับบ้างลูกเร็ว
แต่ดูลูก
มันเหมือนเยลลี่เลยมันนุ่มๆ
ไม่
ไม่ต้อง
อะค่ะ
เป็นไรแม่ยังกล้าจับเลย
กลัวเห็นไหม
ใช
เห็นไหม่
เขาอันเนี้ยเขาแค่จะเดินเขาแค่จะเดินไปเรื่อยๆตามภาษา
โอ้หล่นหล่นหล่น
ใช่
เขาเฉยๆไม่ต้องกลัว
ลองแบมือดูไหมแล้วก็เอาเขาวางเขาไว้ในมือ
อ่ะลองแบมือมาดูก่อน
ใช่ใช่ใช่
ไส้เดือนไม่เป็นอันตรายนะไม่กัดด้วย
ไม่ต้องกลัว ถ้าเป็นงูเนี่ยคนกลัว อ่ะลองดูลองแบมือมาก่อน
<laughs>
แบมือสิลูก
กลัวหนอนอยู่แล้ว
กลัวนอน
เหรอ
มันเหมือนหนอน
อันที่จริงมันก็คล้ายๆกันเนี่ยดู
<laughs>
โอเค อันนี้ไส้เดือน รู้ไหมประโยชน์ไส้เดือนคืออะไร ง่ายๆไส้เดือนเขาอยู่ในไหน
ไหนไหนลูก
ดิน
ดินครับ
เขาจะช่วยพรวนดินทำให้รากต้นไม้เนี่ยสามารถแผ่ขยายได้มากขึ้นทำให้ดินร่วน ทำให้มีช่องว่างในถ้าเรียกว่าเพื่อให้น้ำพาแร่ธาตุมาสู่รากโอเคไหม อันนี้ ง่ายๆ <laughs> แล้วก็อย่างที่สองเมื่อกี้ที่ไปฝนบอกไปแล้วใช่ไหมว่าเขาเป็นสัตว์สองเพศในตัวเดียว
ครับ
เขาสามารถสืบพันธุ์ได้โดยอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศก็ได้ แล้วก็อย่างที่สามเขากินทางไหนเขาจะคายออกทางนั้น ฮัลโหล
<laughs> ฟังพี่ก่อนลูก
เขากินทางไหนเขาจะคายออกทางนั้นและไอ้ที่เราเห็นอันนี้คืออะไรรู้ไหม
ปุ๋ย
ปุ๋ย ปุ๋ยถูก อันนี้คืออึวัวทั้งหมดเลย อึวัวถ้าเผื่อใครจับต้องไปล้างมือนะอันนี้คืออึวัวนม ซึ่งเขาจะเคยได้ยินไหมคำว่า ปุ๋ยมูลไส้เดือน อันนี้ก็คือปุ๋ยมูลไส้เดือนที่เขาขายในราคาแพงๆกันอ่ะก็ทำมาจากตัวนี้แหละ ก็คือเขาจะกินอึของวัวนี่แหละ แล้วเขาก็จะเอามาขายข้างบนขายข้างบนเรื่อยๆเราก็แค่รดน้ำรดน้ำเข้าไปทุกวันทุกวัน พอมันจะเป็นก้อนเม็ดๆเล็กๆรู้สึกว่าอันนี้น่าจะตักครบหมดแล้วน่าจะไม่เห็นมันจะเป็นก้อนเล็กๆเป็นเม็ดๆเหมือน ที่เราเห็นตามดินที่ตอนฝนตกอ่ะแล้วมันจะมีดินของ มีเขาเรียกว่ารังของไส้เดือนอ่ะ
อ่ะฟังพี่เขาพูดไส้เดือน
อยู่ข้างบนนะก็จะประมาณเดียวกัน แล้วก็สุดท้ายเขาเป็นสัตว์ย่อยสลายก็คือสัตว์กินซาก เขาจะไม่ทำอะไรเราแน่นอน 100% จับเลยไม่ต้องกลัว
จับเลยลูกน่ารักดี
สู้ๆ
เหมือนกัมมี่ลูก
ไม่ต้อง
ไส้เดือนทำให้ดินดีปลูกอะไรก็งามใช่ไหม
เขาไม่ทำร้ายเรานะเขาตกใจเราเฉยเนี่ยเขาแตะเฉยเนี่ยเขาก็คิดว่าเราจะทำร้ายเขาเขาก็ดิ้นหนีดิ้นหนีเฉยเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะหนีละ
เขาจะหนีเนี่ยเขาได้ทางหนีเขาแล้วเนี่ยเห็นไหม
อืม
ไม่ต้องกลัวอ่ะลองดู ลองดูเลยไม่ต้องกลัวครับ
เหมือนลิ้นนกอ่ะ
เหมือนลิ้นนก
ลิ้นนกโห
ไปจับตอนไหนเนี่ย
พี่
ไปจับลิ้นนกได้เหรอ
ที่บ้านเลี้ยงนกครับ
ครับที่บ้านเลี้ยงนกครับก็เลย
อ๋อ
อ๋อ
ชอบเล่นกับนก
โอ้ถึงว่า
โอ้ยกล้าจับลิ้นนกได้ไงพี่ไม่กล้าจับ
นี่ไงลิ้นนกกับไส้เดือนเนี่ย
เนี่ยลิ้นนกกับไส้เดือนเหมือนกันเลยอ่ะลองดู
เอาลิ้น
มันชอบอ้าปากค้างครับ
อ๋อ
เอาจับลิ้นนกลิ้นนกเร็ว
อ่ะจับลิ้นนกอ่ะลิ้นนกอันนี้คือลิ้นนก
เออลิ้นนกใช่เปล่า
เออเหมือนลิ้นนกไหมลูก
อ๋อ อะไรเนี่ย
อีกสักรอบไหมสักรอบไหม
ผิงเอามาไงลูก
ลองดูไหมคะ
เอาไปอันลองไหมลูก
ลิ้นนกลูก
แต่ดิ
แต่อะไรก็ได้ไม่ต้องกลัว
แต่แตะลูกแต่แตะเหมือนจับกิ้งก่าที่บ้านนะลูกกิ้งก่ายังจับได้เลย
หัวเขาอยู่ฝั่งนี้
อ๋อโหกินไก่ยังจับได้เลยไส้เดือนเองเนี่ย
เหมือนตุ๊กแกที่บ้านก็ได้อะตุ๊กแกเสือดาวลูก
ลองดูสักครั้งหนึ่งสักครั้งหนึ่งจะได้ชินกับเขา
ที่ผิงอันจับอะลูก
อ่ะเร็ว
เขามีแต่ประโยชน์เขาไม่มีโทษกับเราเลย
อื
เขามีแต่ข้อดีเท่านั้น
ม
เขาแค่หน้าตาน่ากลัวหน่อยนิดนึง
เด็กพอละ อ่ะโอเค
โอเคก็จะประมาณ
แล้วข้างในนี่ก็เป็นบ้านขวดน้ำ
ขวดน้ำเอาไปทำอะไรอะครับ
อันนี้เหมือนกับว่าทำเพื่อประหยัดงบแหละ
อ๋
อ๋อ
<laughs> ง่ายๆเลย
อ
เป็นกำแพง
กำแพงที่สามารถรีไซเคิลได้
สามารถนำมา เอาของเก่ามาใช้ประโยชน์ใช่ไหมทำเป็นบ้านได้เป็นกำแพงเห็นไหมลูกเห็นไหม
เอาของ ใช่ครับ
ข้างในไปเจอรู
เขาใส่ รูอะไรลูก
เจอรู
รูอะไร ล้างมือก่อนเพราะว่ามันเป็นขี้วัว
ใช่ค่ะมันคือขี้วัว
เออ